ปีนี้เราคาดว่าจะมีภัยพิบัติเป็นช่วงฤดูมรสุมที่จะต้องเกิด แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็คือเตรียมความพร้อม นั้นโอกาสเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสร่วมกับทางจังหวัด และก็หน่วยงานภาครัฐเอกชน ตรวจความพร้อมของผู้ที่เขาจะต้องปฏิบัติหน้าที่ เช็คอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ มีความพร้อมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ย ก็จะเป็นการตรวจหน่วยที่ปฏิบัติการทางบก แต่ช่วงบ่ายเนี่ยผมจะไปตรวจ ที่ปฏิบัติงานในทะเล ต้องพร้อม 24 ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นแล้วก็ภาคภูมิใจที่มีหน่วยงานอย่างพวกเราอยู่ ทั้งของทางจังหวัดและหน่วยงานภาครัฐเอกชนทั่วไปด้วย ส่วนในทางเรือเนี่ยเราเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่มีมรสุมหรือมีมรสุมเนี่ย ต้องซ้อม 24 ชั่วโมง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการบริหารจัดการ การประสานงาน เพื่อที่จะให้แต่ละหน่วย เพราะเราไม่ได้ทำงานหน่วยเดียวครับ เราต้องทำงานกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เขาต้องมาบูรณาการร่วมกับเรา ไอ้เนี่ยคือหัวใจ หัวใจอีกอันหนึ่งก็คือความเร็ว ถ้าเราไปช้าเนี่ยเขาจะมีผลต่อความอยู่รอด
แล้วก็ในส่วนของฐานทัพเรือสงขลา
หรือ การบรรเทานั้นน่ะ
นะครับอันนี้ก็สามารถเข้าในพื้นที่ที่จำกัดหรือว่าพื้นที่ที่วันนี้ครับในส่วนของสอนชนภาค 2 เราครับ
จะทำให้เกิด ความสูญเสียเกิดขึ้น เราก็พยายามที่จะ เตรียมความพร้อมและไปให้ได้เร็วที่สุดก็สำหรับพี่น้องประมงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ทางกองทัพเรือเนี่ย จัดเรือออกลาดตระเวน แล้วก็ให้การคุ้มครองแล้วก็ดูแลท่านอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ในช่วงมรสุมเนี่ยครับ ถ้ามีเหตุเพศภัยอะไรเนี่ยติดต่อมาที่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหรือทัพเรือภาค เรามีทั้งเรือ ที่เป็นเรือรบนะครับ แล้วก็เรือที่อยู่ในศูนย์อำนวยการในรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 เราจะทำงานร่วมกัน อากาศยานที่ท่าน
ยกอก
อยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเรามีที่เป็น
มือลง
ปีกนิ่งนะครับเครื่องบินดอร์เนีย
ภัยกองทัพเรือ
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์
กำหนดให้ทัพเรือภาคที่2 จัดตั้งและสาธารณภัยนั้นๆดังนั้น
ที่จะออกไปช่วย ท่านด้วยความรวดเร็ว ครับ
เพื่อเป็นการเตรียมการ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจครับว่า
เกิดขึ้น และมีผลกระทบต่อพื้นที่ทางทะเล ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่
เราพยายามที่จะเตรียมความพร้อมของเราให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
2 จึงจัดตั้งหน่วย
ท่านรองผู้อำนวยการชาติทางทะเล ภาค 2 สุม ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่ง สภาพอากาศที่แปรปรวนในปัจจุบัน มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีประชาชน รวมถึงแหล่งปิโตรเลียมประชาชนตามพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง มีภารกิจ เพื่อให้ผู้ประสบภัยรอดพ้นจากอันตราย และทรัพย์สินจากภัยที่เกิดขึ้น ตลอดจนดวงพระวิญญาณอันสัตวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลทัพเรือภาคที่ 2
ยกอกอึ๊บ มือลง ลำดับต่อ
เราจะส่งเรือนี้เป็นเรือบังคับ ก็มี อุปกรณ์วิทยุแล้วก็มีชูชีพตัวนี้ไปด้วยครับเราก็จะทำตัวครับที่
ก็ที่จะลามประสบภัย ในบางครั้งน้องต้องออกไปช่วยเขาในทะเล ปลอดภัยด้วย ตัวเรา
ผู้บรรยายในส่วนของการปฏิบัติการสาธิตในทะเลในวันนี้ครับ สำหรับเฮลิคอปเตอร์ SS เพียงแบบที่ 4 จะบินเข้าหาผู้ประสบภัย โดยสังเกตจากตำแหน่งของ
และตอนนี้ครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ครับคือการปล่อย jump master จะปล่อย swimmer ครับลงไปเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
นี่บาดเจ็บตรงไหนไหมครับ เจ็บขาครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณชูมือขึ้นสูงนะครับ ทั้งสองแขนเลย ครับ โอเคนะครับ ครับ
ในระหว่างที่เขาช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ swimmer จะทำการแจ้งผู้ประสบภัยเหลือครับ
สำหรับอากาศยานนะครับในเที่ยวที่ 2 ด้วยการดึงตัวทั้งนักว่ายน้ำและผู้ประสบภัยด้วยล้อไฟฟ้า
อากาศยานเข้าช่วยเหลือครับ jump master บนอากาศยานครับจะทิ้ง ชู ลงมาให้กับ swimmer เพื่อทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ หลังจากแต่งชูชีพพักล่าให้ตัวเองครับ ส่งสัญญาณให้ jump master บนอากาศยานครับทำการดึงชูชีพพักล่าขึ้น ในตอนนี้ครับอากาศยานกำลังใช้ Hoist transfer ครับในการดึงผู้ประสบภัยและก็ swimmer ครับกลับขึ้นสู่อากาศยานครับ เมื่อทั้งสองนายครับถึงประตูอากาศยานครับจะทำการส่งผู้ประสบภัยเข้าไปในอากาศยานก่อนครับ และเพื่อความปลอดภัยครับเมื่อทั้งสองนายเข้าสู่อากาศยานเรียบร้อยครับจะทำการปลดชูชีพ
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่ 4 จะบินกลับฐานบินและส่งตัวผู้ประสบภัยให้แก่ทีมแพทย์ เพื่อประเมินอาการและดำเนินการรักษาต่อไปครับ
ขออนุญาตเสร็จสิ้นการสาธิตครับ กำลังพลทั้งหมด ซ้าย หัน